ถ้าคุณกำลังเหนื่อยใจกับการใช้งานปรินเตอร์ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นหมึกหมดเร็ว ซ่อมก็แพง เปลี่ยนหมึกก็บ่อย หรือบางครั้งต้องการปริ้นงานเร่งด่วน แต่ต้องรอเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่นานไปอีก ลองมาดู Canon PIXMA จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการดาวน์โหลดนะคะ เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า Canon Print นะคะ เลือกที่ Canon Print Inkjet ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เครื่องปริ้น Canon PIXMA จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ เป็นเครื่องปริ้นที่สามารถปริ้นผ่าน WI-FI ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปริ้นเป็นรูปภาพแล้วก็เอกสารนะคะ ค่ะ คลิกเข้าไปในแอปนะคะ แล้วกดที่คำว่าพิมพ์รูปภาพค่ะ หลังจากนั้นเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ กดเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นการเลือกขนาดกระดาษที่เราจะปริ้นนะคะ ให้มาที่ตั้งค่าได้เลยค่ะ เลือกขนาดที่เราต้องการจะปริ้นนะคะ ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วให้เรากดพิมพ์ได้เลยค่ะความเร็วของเครื่องปริ้นตัวนี้นะคะ สามารถพิมพ์ภาพขาวดำได้ แปดถึงเก้า ภาพต่อนาทีค่ะ และพิมพ์ภาพสีได้ ห้า ภาพต่อนาทีเลยนะคะ ตอนนี้ที่เราปริ้นอยู่นะคะ จะเป็นภาพสีนะคะ แต่ในคลิปจะเห็นเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ารูปที่เราเลือกมาจะเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการปริ้นรูปภาพนะคะ ภาพสีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองมาปริ้นเอกสารกันค่ะเข้ามาที่หน้าเดิมเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วให้เราเลือกการพิมพ์เอกสารค่ะ ให้เราเลือกไฟล์ของเรานะคะ จะมีใน iPad นะคะ หรือว่าในไดรฟ์ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ Canon PIXMA จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ เครื่องพิมพ์ไร้สาย All-in-One แบบติดตั้งแท้งหมึกเติมได้ สำหรับการพิมพ์งานในปริมาณที่มากนะคะ ออกแบบมาเพื่อการพิมพ์งานที่มากโดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงค่ะเพราะว่าเติมหมึกหนึ่งครั้งเราสามารถพิมพ์เอกสารได้ถึง เจ็ดพัน แผ่นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างงานเอกสารนะคะ เอกสารที่เราได้เนี่ย ตัวหนังสือก็จะคมชัดนะคะ ไม่มีแตกนะคะ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังทำโครงการโปรเจกต์วิจัยนะคะ